เอกลักษณ์ชาติไทยของเรานี่นะ ช่างวิจิตรโสภาสมควรรักษาเอาไว้น้องพี่ จงช่วยรักษาวัฒนธรรมคุณความดี เพื่อศักดิ์ศรีแก่ชาติไทยเสมอ ห่วงเดโอนอห่วงเดห่วงวัฒนธรรม โอนอห่วงเดมาห่วงลายเดห่วงว่าจะหาย เอามาเหลือใจเดคนไทยทั้งเพ บ่เห็นคุณค่า อยากให้พี่น้องไทยช่วยกันส่งเสริม อีกพาดุงพาเดิมเพื่อหนุนคุณศักดิ์เอกลักษณ์ล้ำค่า เพื่อลูกหลานชาวไทยจะได้ชม ที่สั่งสม มรดกมาแต่หลัง อ่อนสอนผู้ยาแต่ก่อนคิดค้นขึ้นมา อ่อนสอนผู้ยาแต่ก่อนช่วยกันรักษา แค่พอถึงงูเห่าก็ต้องซบเซาดังของไร้ค่า โอ้อกเออ โอ้คนแหลมทองเออ โอ้อก คนแหลมทองจะถูกคนเข้ามาครอบครองถ้าพี่และน้องขาดวัฒนธรรม พี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ยจงช่วย จงช่วยรักษา วัฒนธรรมล้ำค่าให้เด่นสง่าเป็นมิ่งขวัญชาติไทย
ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านครับสำหรับวันนี้ลูกหลานชาววิทยาลัยนาฏศิลป์ร้อยเอ็ดวงโปงลางเพชรพลานชัยขอกราบขอบพระคุณท่านผู้ว่าราชการจังหวัด ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดท่านหัวหน้าส่วนราชการทุกๆท่าน ที่ท่านได้ให้เกียรติรับชมการแสดงหากวันนี้ลูกหลานนะครับได้ทำการแสดงหากมีข้อผิดพลาดประการใดต้องกราบขออภัยศิลปวัฒนธรรมคือการรักษาชาติพระราชดำรัสพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า วัฒนธรรมไทยคือเอกลักษณ์ความเป็นชาติไทย เป็นรากฐานการสร้างสรรค์ความสามัคคีและความมั่นคงของชาติ เป็นสิ่งที่แสดงถึงศักดิ์ศรีเกียรติยศและความภาคภูมิใจร่วมกันของเราชาวไทย ฉะนั้นวันนี้ลูกหลาน เป็นต้นกล้าแห่งวัฒนธรรม เป็นผู้ที่จะสืบสานอนุรักษ์และส่งเสริมวัฒนธรรมไทยให้มีความเจริญก้าวหน้า อันเป็นมรดกประจำชาติไทยให้อยู่คู่แผ่นดินไทยและแผ่นดินอีสาน ขอกราบขอบพระคุณทุกๆท่านเป็นอย่างสูง สำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าขอบพระคุณและสวัสดีครับ ครับผม